โอเคดีฮะสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Sunset Hill นั่นเอง ก็เป็นเกมแนว เนื้อเรื่องอีกเกมหนึ่งแล้วนะครับที่ผมไปเจอมาใน Steam เนาะแล้วก็แบบว่าโหลดมามันเป็นตัว demo เนาะเหมือนกับตัวเกม Mercury Abbey เลย ไปบอกว่าคือเนี้ยครับผมไม่ได้หาข้อมูลไม่ดูอะไรหมดเลยเนาะจริงๆดูอย่างเดียวว่ามีคนทำลงคลิปไหมมีคนทำลงคลิปปุ๊บโอเคผมทำได้ <laughs> แค่นี้แหละแล้วคือแบบพอดูปุ๊บโห interface ของเกมนี้มันดีมากเลยผมว่าเดี๋ยวพาไปดู ดูดิคือแบบอันนี้คือซับไตเติลใช่ปะอันนี้คือภาษา อันนี้คือแบบว่าเสียง อันนี้คือแบบว่าเป็นโหมดต่างๆอย่างนี้ก็คือเป็นขนาดของหน้าจอเลื่อนอย่างนี้ได้คือแบบ interface เกมนี้สวยมากสวยจริงๆโอเค อะไรอีกวะ กด นี่ เอาทำ ทำการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าดูตัวเกมกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Sunset Hill นะครับโอเคมา เอาปั๊บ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 โอเคยาวยาวไม่อ่าน <laughs> นี่ตัวละครหลักของเรานะครับไม่รู้นะชื่ออะไร เป็นน้องหมาใช่น้องหมาสีขาวนะครับเกมนี้คือแบบว่าสไตล์ art สวยมากเลยอ่ะ นั่นเหมือนเป็นภาพแบบเขาเรียกเหมือนแบบเป็นภาพปรับแตะ ตัดแปะกระดาษใช่ นี่เป็นไงโอ้คนน่าสวยมาก ถ้าพูดแปลกๆเขาขอโทษนะครับคือตอนนี้อมลูกอมอยู่ <laughs> คือลูกอมอยู่ใช่ ไหนลองสินี่มีสามารถนั่งได้ นี่มีเช็คกระเป๋าด้วยโอ้ interface สวยมาก อันนี้ไม่ได้อวยนะเพราะว่าอันนี้รู้สึกจริงๆเพราะว่าไม่เคยดูอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาก่อนเลยพอมาเปิดดูปุ๊บหุ้ยมันสวยอ่ะ อันนี้ทำอะไรได้ไม่รู้ กดก็ไม่ได้โอเค เหมือนเราจะชื่อว่านิโคลัสนะครับนี่ตรงนี้นี่ปลาตรงนี้มีชื่ออยู่นิโคลัสนี่ไง โอเคมา ปุ่มตอนนี้ เหมือนกับว่าตัวละครมันจะวิ่งอัตโนมัตินะครับนี่กด control เป็นการย่องเป็นการเดินนะครับเนี่ย และอันนี้ เหมือนมันจะเป็นภาษาของตัวเกมเนาะโอเค มันเป็นเหมือนกับtimetable นะครับเป็น ตารางเวลาเกี่ยวของรถไฟเนาะ โอเคก็รถไฟ จากทางใต้นะจะมาที่เวลา9 โมง 9 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะโอเค โอเคโอ้นี่เราสามารถเดินหน้าเดินขึ้นบนลงล่างได้นะครับนี่ขึ้นนี่ได้หมดเลย โอเคเราวิ่งไปเนาะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นโทรศัพท์ นี่ จะโทรหาใครดี อ๋อสามารถหมุนได้แต่เดี๋ยวมันยังไม่มีเบอร์ใครเนาะโอเคออก เดี๋ยวอันนี้ผมพามาดูแถวนี้ก่อนเนาะเป็นการแบบว่าดูในตัวเกมไปอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ timetable เหมือนกัน เป็นของแล้วก็มันมีเหมือนกับเป็นป้ายประกาศคนหายด้วยโอเคปะ เกมนี้ก็เป็นเกมชิลๆนะครับเล่นได้เรื่อยๆเนาะสำหรับเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนป้ายของโปรโมชั่นนะครับโปสเตอร์อะไรต่างๆของร้านอาหาร อันนี้เป็นเหมือนคนขายตั๋ว ขอโทษนะครับ โอ้ จะไปที่หมู่บ้านโทปิกยังไงโหร ที่ไหนคือที่คูดแกนโฮเทลเหรอครับหรือผมสบายดี โอเคจะไปที่หมู่บ้านโทปิกยังไงเหรอครับบอกหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โห หมู่บ้านนั้นอยู่ทาง west คือตะวันตกใช่ใช่ใช่ ก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะจากตัวสถานี โอ้แต่ว่าเธอสามารถรอรถบัสตรงนี้ได้นะแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย อาจจะเป็นชั่วโมงเลยนะกว่ารถคันต่อไปจะมา โหมีทางอื่นอีกไหมครับที่จะไปที่โทปิกทาวน์ คิดดูก่อนนะ โอ้ใช่ใช่ใช่ ฉันจำได้ว่ามีเหมือนกับ ร้านขายผลไม้ใช่รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะทำเหมือนพวกเดลิเวอรี่เหมือนคนส่งผลไม้อะนะแล้วก็เขาก็จะไปส่งที่เมืองนั้นด้วย นายสามารถไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วรู้จักที่คูดแกนโฮเทลไหมครับ โอ้รู้จักสิมันอยู่ในเมืองโทปิกทาวน์นั่นแหละ โอ้รู้ไงครับถ้าอย่างนั้น บอกหน่อยได้ไหมครับว่ามันอยู่มันตรงไหนอ่ะ ก็ นายไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนใช่ไหม มันอยู่ที่ตรงกลางของตรงประมาณกลางเมืองตรงประมาณแม่น้ำอ่ะนะ มีเหมือนกับเรือจอดอยู่ข้างๆด้วย โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเคขอบคุณครับ โอเคเหมือนตัวละครเอกของเรานะครับชื่อนิโคลัสเนาะก็ต้องการที่จะไปที่ โทปิกทาวน์เนาะ เหมือนน่าเขาน่าจะมาพักร้อนนะผมอันนี้นี่ผมเดานะ โอเคอันนี้เป็นเหมือนโปสเตอร์นะครับงานต่างๆในเมืองโทปิกทาวน์เนาะมีแบบว่าพวกแบบว่า มีเบอร์นินี่เบเกอรี่โทปิกพาร์คมีคุดแกนโฮเทลอะไรแบบนั้นเหมือนเป็นสถานที่พักร้อนเนาะ โอเค ไป สวยมากเลยอ่ะคือแบบ มันเป็นการลงสีการอะไรหลายอย่างที่แบบโอ้ชอบอ่ะ เป็นเกมที่แบบเล่นเล่นได้เพลินๆดูสบายตามากเลยอ่ะ นี้นะครับน่าจะเป็นคุณลุงที่เขาอยู่ร้านผลไม้เนาะเดี๋ยวเราขอที่เมื่อกี้คุณ เหมือนคนขายตั๋วบอกมา เหมือนเขาจะดูไอ้นี้นะดูไม่พอใจสักอย่าง คือคุณ มิเชลใช่ไหมครับ คุณจะเข้าไปส่งผลไม้ในเมืองไหมอ่ะวันนี้
อ๋ออะไรนะ เออนายดูจากฉันอย่างนั้นเหรอเออรอก่อนนะฉันขอจัดการพวกไอ้ใบสั่งนี่แบบเนาะ
โอ้พอดีว่าคนขายตั๋วบอกหมกมานะครับ
อ๋อไอ้เจ้าอ้วนนั่นน่ะเหรอโอ้โอเคฉันก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่จะได้ไม่ต้องไปส่งของอะนะ
มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอครับ
ก็ไอ้เจ้า แบบสินค้าที่มันถูก list มานี่นะสิมัน ซวยมันคืออะไรวะ
มันอ่านไม่ออกอ่ะ unreadable ใช่เหมือนกับว่ามันโดนน้ำไงคือแบบว่าเหมือนใบมันโดนน้ำแล้วแบบหมึกมันในเนี่ยหมึกมันแบบว่ามันซึมอะไรพวกนี้มันเลยอ่านไม่ออกนะประมาณอย่างนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะไปส่งอะไร
โอ้โชคไม่ดีเลยนะเนี่ย ฉันต้องโดนเมียด่าอีกแน่เลยฉันไม่อยากที่จะไปส่งมันอีกแล้วล่ะนะ
แต่ว่านั่นน่ะมันจะเป็นการผิดสัญญานะครับใช่ไหมมันสำคัญนะครับกับการแบบว่าซื่อสัตย์ต่อธุรกิจนะ
แต่ว่านี่มันก็ใกล้เวลาส่งแล้วด้วยนะ
เราลองช่วยเขาดีไหมหรือว่าจุดจุดจุดดีช่วยสิ โอ้ถ้าไม่รังเกียจนะครับไหนคุณโทรลิสให้ผมได้ไหมเผื่อว่าผมจะช่วยได้
โอ้อย่างนั้นเหรอเธอมีวิธีการแก้อย่างนั้นเหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ดีเลยช่วยฉันหน่อยนะ นี่บิน
ไหนดูหน่อยสิ โอเคตอนนี้ก็คือตัวละครเอกของเราได้เอาบิลอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไปแล้วใช่ก็คือขโมยมาเลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เอามาดูนี่โอเคเหมือนกับว่าอ๋อเราสามารถแก้ puzzle ได้นะครับ puzzle ของตัวสินตัวต่างๆเนาะ โอเคก็เป็นเกมแนวดู puzzle ด้วยนี่ กดเมื่อกี้ผมกดคลิกขวาเนาะแล้วก็อันนี้คืออะไรอะไรงง อันนี้คือผมกดอะไรผิดหรือเปล่า The supply list of Bernini Bakery need to read information in the list แล้วกดอะไรวะ กดอันนี้ แล้วกดอันนี้ อะไรอ่ะ ไม่สามารถอ่านได้เหรอ อ๋อ ไม่มาคือมันต้องกดอะไร งง อันนี้ โอเค เหมือนเรา เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะตรงนี้เป็นอะไรปะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นแค่ตัวเพิ่มลดเสียงของอันนี้เฉยๆนี้ภาษา อันนี้เป็นตัวปุ่มของเกม โอเค เหมือนกับว่าเราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า มาแบบช่วยในการแบบว่าแก้ puzzle ตรงนี้ ใช่ไหม
โอเคมา ตอนนี้ผมรู้วิธีแล้ว ผมไปแอบดูวิธีการมัน YouTube เรียบร้อยแล้ว <laughs> คือเอาดีป่ะ puzzle เกมเนี่ย ผมดูแล้วยาก
แต่ข้อดีคือภาษาที่เขาใช้อะมันไม่ค่อยยากมาก ผมพออ่านได้เลย โอเคนะครับ คือวิธีการนะครับ คืออย่างแรกเลยคือ คนที่ขอสั่งผลไม้อะคือตาลุงคนนี้เว้ยตาลุงร้านเนี่ยร้านอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งวิธีการนะครับ ที่เราจะสามารถได้คือเราต้องจำเบอร์ตรงนี้ 4722 แล้วไปโทรในโทรศัพท์ <laughs> คือประมาณว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะแปลไอ้ตรงที่เขาอ่ะเขียนออกมาได้ เราก็เลยโทรกลับไปถามเขาเลย โทรกลับให้เขามา repeat อีกรอบหนึ่งอ่ะว่าในนั้นมีอะไรบ้างอ่ะกากามาซีมันเลื่อนไม่ได้วะ อ๋อต้องเลื่อนทางนี้ โอ้โง่ <laughs> 4 7 2แล้วก็2อีกตัวหนึ่งโอเคดาดาดาโอ้
สวัสดีเบนนี่เบเกอรี่จะให้ช่วยอะไรไหม
โอเค ถามเกี่ยวกับ list นะครับนี่ ขอโทษนะครับ พอดีว่าใน อันนี้โทรมาจาก คนในนี่นะครับ ใน supply ของตัวของร้านขายผลไม้
ฮะใครน่าจะเป็นเจ้าของร้านขายผลไม้ได้พูดถึงอะไร
ที่ก็ตอบมานะครับ คุณมิเชลนะครับ นี่ มิเชลนะครับ นี่มิเชล
โอ้สวัสดีมิเชล โอเค ก็ดีที่ช่วยนะ ฉันได้อ่าน list แล้ว แล้วก็ นายเขียนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
โอเคครับ
บลูเบอร์รี่25
โอเคครับบลูเบอร์รี่25นะครับ
มิ้นท์15
โอเค มิ้นท์15ครับ
orange 40
Orange 40 nut 40แล้วก็ mango 4 25โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้ยินดีเสมอ
โอเค คือแบบ <laughs> puzzle เกมยากมาก คือแบบเอาจริงป่ะเมื่อกี้ถ้าผมไม่แบบยังไงดีไม่ไปดู YouTube ผมเดาไม่ออกว่าต้องทำอย่างนั้นนะเว้ย ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นแค่ตัวทดลองเนาะอันนี้ก็ยังเป็น demo อยู่ แล้วก็แบบว่าพอตัวเต็มมาอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้ เนาะคือไม่ใช่เลยนะคือเกมเนี้ยไม่ค่อยได้บอกอะไรผมเลยไง อันนี้ครับผมสามารถอ่านและแปลมันได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวฉันดูหน่อยสิ เออ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยโอ้นายทำมันได้ด้วย ฉันอยากจะตอบแทนนายจริงๆเลยที่นายช่วยฉันเนี่ย มีอะไรฉันพอช่วยนายได้ไหม
โอ้ถ้าอย่างนั้นคุณช่วย พาผมไปที่เมืองได้ไหมครับ
โอ้ได้สิเรื่องแค่นี้เอง โอเคฉันก็ดีใจที่ได้ช่วยนาย รอแป๊บหนึ่งนะฉันขอไปยกผลไม้ก่อน
โอเค
โอ้ คุณลุงนี่แข็งแรงจริงๆเลยนะครับเนี่ย
เคปะ รืน เคมา เสียงรถแปลกๆนะ ขับไปละขับละขับละนี่สัน
โอ้นั่นดีๆนะตอนนี้ฉันจะเร่ง speed แล้ว
โอเคครับครับ
เอาจริงๆมันก็ ในใบมันเขียนว่าให้ฉันนะไปถึงก่อนประมาณ5 โมงนะแต่ว่าดูช่วยเช็คเวลาฉันอีกหน่อยได้ไหม
อดได้ครับได้ ไหนดูหน่อยสิ กดผิดขอโทษ ทำอะไรวะ อ๋อนี่ไงเวลา โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ มันเลข4ใช่ปะ4แล้วอันนี้10 10 10เข็มละ5คูณ5 4 50นี่ครับตอนนี้ 4:50 แล้วนะครับนี่ อ้าวไม่ถูกเหรอวะเอ้ายังไงวะ ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมทำอะไรผิดวะ ลองเปลี่ยนเลขดูดิ มัน24ชั่วโมงใช่ปะ ตอนนี้ก็คือ4โมง4โมง4โมงคือเลข16ลองดู โอเค แล้วทำไมวะทำไมอีเมื่อกี้อีคุณลุงอ่ะมันใช้หน่วยเป็น PM เว้ยก็คือแบบ5โมงก็คือ 17 นาฬิกาใช่ปะแต่อันนี้คือแบบ <laughs> โอ้ตอนนี้ 16:50 น.แล้วนะครับเนี่ย
ฮะอะไรนะ ฉันเหลือเวลาแค่10 นาทีเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคงั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะ โอ้ถ้าอย่างนั้นช่วยเปิดวิทยุให้ฉันหน่อยได้ไหม โธ่เอ้ยตัว วิทยุก็เสียอีก
ไหนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เอง นี่ผมได้ทำการตั้งไอ้นี่ไว้แล้วไอ้เลขปัดนาฬิกาเอาตรงไหนวะ คืออะไร เดี๋ยว เวลาก็ถูกต้องแล้วฮะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ <laughs> มันใช้ได้เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเอามาใช้ยังไงวะ ติดตรงนี้ เดี๋ยวมันใช้แทนกันได้เหรอใครก็ได้ที่มีความรู้เรื่องนี้บอกผมหน่อย <laughs> โอเคไป3.5อ่ะ
อ๋อฮะเพลงนี้ใช่เลยติดลิขสิทธิ์ไหมวะ มันเป็นเพลงที่ฟังสบายจริงๆ โอเค พวกเราจะเข้าไปที่ ตัวเมืองกันเจ้าหนุ่ม
โอเคครับผมจะต้องไปเยี่ยมเพื่อนเก่าหน่อยนะ
โอ้แล้วเพื่อนนายอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ
เขาบอกว่าให้ผมมาลงที่ เคิร์ดแกรนด์โฮเทลนะครับ
โอ้เพื่อนนายอยู่ที่เคิร์ดแกนโฮเทลงั้นเหรอเขาทำงานแถวนั้นหรือไง
มันเป็นบ้านของเขานะครับ
ฮะอะไรนะ แล้วเพื่อนนายชื่ออะไรล่ะ
อ๋อโดครับโดเคิร์ด
โดเคิร์ดอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นเจ้าของ ธุรกิจเคิร์ดเป็นลูกชายของตระกูลเคิร์ด โอ้ my gosh นี่เขาเป็นเพื่อนของนายอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยใช่ไหมอ่ะ
โอ้แน่นอนเคิร์ด family นะเป็นตำนานของที่นี่เลยนะเป็นตำนานของที่หมู่บ้านโทบิกเลย มันเริ่มจากเมื่อมิสเตอร์ดีแลนเคิร์ดตายเพราะว่าโรคอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครอบครัวของเขาก็เลย จัดการเรื่องธุรกิจทางนั้นต่อไป ซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยตระกูลเคิร์ดนะค่อนข้างที่จะป่วยในแต่ละรุ่นนะชอบป่วยกันบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นอะไรมัน หลังจากนั้นหลายปีต่อมาดีแลนก็สูญเสียลูกชาย โดก็เลยได้กลับมาที่ไอ้นี่แล้วก็มาดูแลครอบครัว business ครอบครัวคือธุรกิจของครอบครัวต่อ
แบบนะ ผมมองตรงนี้ว่าหลังจากนั้นเป็นเวลาหลายปีนะครับก็คือดีแลน missing son Do suddenly come back to Tobique and inherit the family คือเหมือนกับว่าmissing น่าจะแปลว่าไม่มั่นใจว่าแปลว่าคิดถึงหรือว่าสูญเสีย หรือพลาดวะเอ้ย miss it แปลว่าคิดถึง
ไปสูญเสียตรงไหนวะ <laughs> ภาษาอังกฤษวิบัติเนาะ ก็ไม่กี่ปีก่อนนี่แหละก็เจ้าโดก็ได้กลับมาแล้วก็ มา มีชื่อเสียงขึ้นมา
โอ้งั้นเหรอครับโดเขาโอเคมากเลยนะเนี่ย
ก่อนนะตอนนี้ เขาก็ยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
ผมรู้ครับมันดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะสำหรับเขาที่จะดูแลธุรกิจที่บ้านน่ะ
โอ้แต่ก็ต้องขอบคุณเคิร์ด family นะที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกันนะฮ่าฮ่าฮ่า โอเคจะเร่งเครื่องนะไอ้หนุ่ม เอาละคุณที่จะไปหา เยี่ยมคุณโดเคิร์ดนั่งดีๆล่ะ โอ้ ฉันจะพานายไปจอดที่ตรงป้ายรถเมล์นะ แล้วนายก็ตามหามันเลยมันเป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก
โอเคครับเคครับเคครับ เคโอ้โหเมืองสวยมาก <laughs> เออ <coughs> เมืองสวยมากเลยอ่ะคือแบบ นี่คือ bus stop นะแล้วก็
ๆเจอกันนะเจ้าหนู
โอเคครับคุณมิเชลเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อโหสวยมากเลยอ่ะคือ มันดูพูดไงดีอ่ะมันดูแบบเป็นสามมิติเนาะเนี่ยดูดิมันแบบว่ามี มันเหมือนเป็นภาพกระดาษอ่ะภาพกระดาษแล้วแบบมันมาตัดแปะแล้วมันก็สวยมากเลยอ่ะ โอเคครับถ้ายังไงก็ต้องขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับคือตอนนี้คือแบบว่า puzzle เกมนี้โคตรยากเลยเว้ย <laughs> แต่ผมเห็นว่าข้อดีของเกมนี้นะครับคือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดูสดใสเนาะเท่าที่แบบว่าไปดูมาไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบว่าเหมือนกับ Mercury Abbey ที่แบบว่าจากเกมธรรมดาเป็นเกมสยองขวัญน่ะ แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพที่สวยแล้วก็ภาษาผมว่าภาษาเกมนี้ง่าย ง่ายกว่า Mercury Abbey เยอะมากเลยจริงๆแต่ในเรื่องของ ที่ผมจะลำบากก็มีเรื่องของปุ่ม ใช่ปุ่มในการใช้อะไรพวกนี้ผมยังงงๆอยู่ อีกอย่างนึงคือเรื่องของ puzzle ในเกมนี้ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะยากยากพอตัวเลยแหละจริงๆอ่ะ โอเคครับไงก็ต้องถ้าคนสนใจนะครับเกมนี้ Sunset Hill นะครับก็ต้อง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบเลยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ